นั้นหาอิริยาบถนั่งที่ พอดีตัวเอง ในการภาวนา กำลัง ศึกษา วิธี ทำความเพียร หลัก สำคัญคือ ความพอดีและความสมดุล ระหว่างความ ตั้งใจ และการผ่อนคลาย ถ้าเราตั้งใจมาก แต่ ไม่รู้จักผ่อนคลาย เราจะเครียด จิตใจจะไม่รวมเป็นสมาธิ ให้ทำนองเดียวกันถ้าเรา รู้จักผ่อนคลาย แต่ขาดความตั้งใจ จิตจะง่วง เราต้อง นั่ง ลักษณะที่ พอดี เกิดตัวตรง แต่ไม่เกร็ง การนั่ง ขัดสมาธิ คือการนั่งใน อิริยาบถที่ ค่อนข้างมั่นคง ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวของตัวเป็นที่พึ่งของตน ระดับกายไว้ก่อน นี่ในการ เจริญอานาปานสติ จิตใจจะ สงบ อย่าง รู้ตัว เมื่อเราเลือก จุดใดจุดหนึ่งในกาย เป็นที่กำหนดลม นักภาวนามักจะนิยม การกำหนดลมหายใจอยู่ที่ ปลายจมูก หรือที่ริมฝีปาก จุดที่ เรากำหนดนั้นแล้วแต่แต่ละคน เราก็เลือก จุดที่ชัดที่สุดแต่ก่อนที่เราจะเจริญอานาปานสติ โดยการกำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกายนั้น จิตใจต้องมีกำลังพอสมควร ถ้าจิตใจยังไม่พร้อม ก็ยัง มีความคิดฟุ้งซ่าน ในใจแล้วมาก หรือง่วงมากอะไรทำนองนั้นเราไปอยู่ กับลมหายใจ อยู่ณจุดใดจุดหนึ่งมักจะไม่ได้ผล และจะขับข้องใจ และในเบื้องต้นวิธีหนึ่งก็คือการ ตรวจกาย ตรวจความรู้สึกในกาย ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า พร้อมกับการ กำหนดลมหายใจ หมายความว่าเรา กำหนดความรู้สึกในศีรษะเราข้างบนสองข้างข้างหลัง ลมหายใจเข้าลมหายใจออกให้รู้สึกที่ ศีรษะ ทำอยู่ในใจ ว่าลมหายใจ ปรากฏอยู่ ที่ศีรษะเรา เราต้องการรู้ รับรู้รับทราบ ต่อความรู้สึก ในศีรษะของเราพร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เข้าหายใจออกสัก3 ครั้ง แล้วหายใจเข้าหายใจออกให้เรากำหนดความรู้สึกในใบหน้า หน้าผาก ตา หนังตาแก้ม หู จมูกปาก ลิ้น คาง หายใจเข้าหายใจออก มีสติ อยู่กับ ความรู้สึก ที่ใบหน้าพร้อมกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก นี่หายใจเข้าหายใจออกทำความรู้สึกในคอ ข้างหน้า สองข้างข้างหลัง หายใจเข้าหายใจออก3 ครั้ง รับรู้ต่อความรู้สึกในหัวไหล่สองข้างพร้อมกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก3 ครั้ง สังเกตความรู้สึกในแขน ตั้งแต่ต้นแขน ถึงข้อศอก แขน ข้อมือ มือนิ้วมือ หายใจเข้าหายใจออก ในความรู้สึกใน หน้าอก หายใจเข้าหายใจออก รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกไม่ต้องนึกเป็นภาพ ไม่ต้องจินตนาการ รับรู้เฉยๆว่ามีความรู้สึก อยู่ตรงนั้นอย่างไรบ้าง ในความรู้สึกในท้อง หายใจเข้าหายใจออก3 ครั้ง ความรู้สึกในหลัง ตั้งแต่ต้นคอ ตลอดจนถึงกระดูกก้นกบ หลังทั้งสองข้าง กระดูกสันหลัง หายใจเข้าหายใจออก ดูความรู้สึกในก้น หายใจเข้าหายใจออก นี่ ก่อนก็สัมผัสกับพื้นสัมผัสกับอาสนะ มีความกดดันมีความ ร้อนความอุ่นมีอะไรอยู่ตรงนั้นสักแต่ว่ารับรู้รับทราบ พร้อมกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก นี่รับรู้รับทราบต่อความรู้สึกในขา ตั้งแต่ต้นขา ทั้งสองข้างถึงหัวเข่า น่องคอเท้าเท้านิ้วเท้า หายใจเข้าหายใจออก ทบทวนอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกในศีรษะ ข้างบน สองข้างข้างหลัง หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในใบหน้า หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในคอ ข้างหน้าสองข้างข้างหลังหายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในหัวไหล่ สองข้าง หายใจเข้าหายใจออก ความรู้สึกในแขนตั้งแต่ต้นแขน ถึงข้อศอก ถึง ตลอดถึงข้อมือมือนิ้วมือหายใจเข้าหายใจออก หน้าอกหายใจเข้าหายใจออก ท้องหายใจเข้าหายใจออก หลัง หายใจเข้าหายใจออก ก้นหายใจเข้าหายใจออก ขาทั้งสองข้างแต่ต้นขา ถึงหัวเข่า น่องคอเท้าเท้านิ้วเท้า หายใจเข้าหายใจออก รู้สึกต่อกายของตน ทั้งหมดทุกส่วนพร้อมกัน ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงนิ้วเท้า หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกมีความรู้สึกในส่วนไหนของกาย ก็รับรู้รับทราบแล้วปล่อยวาง จะอยู่ที่ หน้าอกอยู่ที่หลังอยู่ที่ขาอยู่ที่ไหนก็ไม่สำคัญ แต่เราหายใจเข้าหายใจออก รู้เท่าทันความรู้สึกที่กำลังปรากฏอยู่ รู้สึกลมหายใจเข้าลมหายใจออกในทุกๆส่วนของกาย ต่อจากนี้ไปขอ น้อมจิต ไปสู่จุดใดจุดหนึ่งกาย ที่ สามารถ กำหนดลมหายใจ ได้สะดวก และสะดวกที่สุด จะอยู่ในรูจมูกอยู่ปลายจมูกอยู่ริมฝีปากอยู่ที่คอที่ หน้าอกที่ท้อง ไม่สำคัญ ขอให้เป็นที่สบายของเรา ขอให้เรามี ฉันทะความพอใจ ว่า เราได้ที่ทำงานแล้ว ไม่ต้องให้จิตใจไปที่ไหนอีกแล้ว นี้ไป ต้องฝึกตื่นรู้อยู่กับลมหายใจเข้า ตื่นรู้อยู่กับลมหายใจออก มาทำความ คุ้นเคยกับความรู้สึก ของลมหายใจ เข้าลมหายใจออก อยู่ที่จุดนั้น เป็นการ ฝึกให้จิตใจอยู่กับลมหายใจนั้น จะมักง่ายไม่ได้ ต้อง พิถีพิถันสมควร จิตใจ ต้องอยู่กับลมหายใจตลอด ต้องอยู่กับลมหายใจออกตลอด ระยะเวลาของมัน ไม่ให้สติ ขาดไป ตกไป แม้แต่หนึ่งวินาที ความคิด เรื่องอดีต คิดเรื่องสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ให้เตือนสติตัวเองว่าเป็นแค่สัญญา เฉยๆความคิด เรื่องอนาคตต่างๆ ความหวังความกลัว ให้รู้ว่าความ คิดก็สักแต่ว่าความคิด อนาคตก็คือความคิดเฉยๆ ถ้าจิตใจเราเผลอไม่เป็นไร แต่พอรู้ตัวแล้ว วาง อารมณ์ ที่เรากำลังคิดอยู่เรากำลังเพลินอยู่ กลับมาอยู่ กับลมหายใจ